ไม่มีใครเดาได้หรอกว่าการตัดสินใจของตัวเองในตอนนั้น มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
จริงเหรอคะ เราเดาไม่ได้จริงๆเหรอคะ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา หลังจากที่เราตัดสินใจทำอะไรไป
แม่งทำเหี้ยอะไรอยู่วะ
ผัวคุณพาเมียผมหนีไปแล้วรู้ตัวไหม
โอ้ย
กลับมาแล้วเหรอ ปล่อยให้รอตั้งนาน
นี่มึงเข้ามาได้ไงอ่ะ
ก็เคยขโมยกุญแจมือไปปั๊มใหม่ไง
เราเดาไม่ได้จริงๆเหรอคะ ว่าถ้าเราลงไปเล่นกับไฟ มันก็มีสิทธิ์จะเผาไหม้เราเหมือนกัน